มาติดตามเช็คพลังงานกันแบบกระชั้นชิดกับช่องของพ่อหมอนะครับ ปัจจุบันทันด่วนกันเลย รอบนี้จับไพ่สองใบครับผม เอ้า ใบที่หนึ่งมาเลยครับ ตามด้วยใบที่สองพ่อหมอจะอ่านคำทำนายทีละใบและความหมายองค์รวมครับผม เอ้าใบที่หนึ่งเปิดครับ King of Pentacles พลังของความมั่นคงที่สั่งสมจากความอดทนไม่เร่งไม่รีบ แต่ไม่หยุด คุณคือผู้สร้างชีวิตด้วยมือของตนเอง เอ้าใบที่สองมาก่อนครับ เปิดเลย <laughs> The Chariot การเคลื่อนที่ด้วยเจตจำนงที่ชัดเจน ไม่ใช่เพราะโลกผลัก แต่เพราะใจเลือกที่จะไป การควบคุมพลังสองขั้วใจกายศรัทธาวินัย เมื่อคุณถือบังเหียนได้เส้นทางจะเปิดเอง คุณไม่ได้เริ่มจากศูนย์ คุณกำลังพาสิ่งที่สร้างมาแล้ว เดินหน้าต่ออย่างสง่างาม เส้นผมคือพลังชีวิต